นี่ กินปิ้งเป็ดเด้อพี่น้อง กินปิ้งเป็ดกับแม่บักเขียบหมูมื้อนี้น่ะ มีปิ้งเป็ดนะแล้วก็มีเลือดแปลงเป็ด มีอั่วดอกแคแล้วก็มีอหย่างอันนี้
หนึ่งปลาทรงเครื่อง
แล้วก็มีนึ่งปลาอันคาดบ่ได้มันยาบำรุงร่างกาย
บ้องฟิน บ่บอกนะ
เออนี่แหละข้อยมักลูกข่างเมื่อคืนนี้ข้อยบ่ได้กิน
พี่น้องมาพี่พี่น้องไปค่ะหวนใด
อืม
บ่บ่จะบ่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 
เอาดูข้างให้เจ้าเบิดก่อน
อืมจะเอาอันนี้โลด
เจ็บดิมน้า
จะบ่มาเข้ากล้องนำข้อยบ่
น้า
บ่นะ
บ่
ย้านดังวะ
บ่
ข่อยข่อยย้านข่อยงามกว่าเจ้า
บ่เอา
อืมหือปิ้งเป็ดกินกับเลือดมันกินกับปิ้งมันเนาะ
บีบี บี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 
ตัดจังซี่เลยนะ
อืมบ่ดอกแคเนาะแมวน่ะไปไสล่ะ
จะต้องถามหามัน <laughs> มาจั่งใดป้า
กินก่อน
พอแล้วแก้คาวก่อนพี่น้องจะกินเลือดแปลงนะเขาเอิ้นหยังอยากกินข้าวแซ่บ
โดนนะ โดนบ่
เผ็ด
หอมเป็นว่ะ
เออ ฟ้าออกฮอต
เอ้ยไม่นานอยู่
ฮ้อนคอ
แก้ข้าวดิ
คักคักคัก
เอา
ป้อนข้าวลูกใน
บักบักเขียบ มาบักเขียบจำเองเด้อ
เอ้ยพอตั้มไอ้หมด พอตั้มหน่อยด้วย
จกเลือดแปลงก่อนเด้อบาดนี้
ตั้มน้อยอ่ะ
อืม
น้อยๆเลยนี่ อืบ นาว ใส่
คำใหญ่ๆไปเลย บีบบักนาวใส่แก้คาว ผักผักบัวแซ่บ
มันว่า
มันหวานหวาน นี่เลย อืม ย้อยคางเลยแคบหมู จักจอกเหรอ
เออไปลองจบก่อน
จะวันนี้เหรอ
แก้ข้าว
ขัดได้ออกฮ้อนคอวูบวาบ ยอดนะ ดมดมนะธรรมดา วันนี้กินแล้ว
อืม ผักเนาะ
อ่าอ่า อ่า
เนี่ย กินแล้วไปลูก
ไป เฮ็ด
อืม ป้าคำนี้
ข้าว
ตอนนี้วิญญาณปอบกำลังเข้าสิง แม่บักเขียบหมูสิกลายเป็นปอบแล้ว
เอา เออ พร้อมเอา
เออเอาจังสิเลย อืม
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าห่างเลย
มันฮ้อนคอ
เออ
เอาเป่าคอ
เจ้าเรียก
เออเศร้าเลยลูกเศร้าแล้ว
แม่กระจาก หาใจจะหาใจ
<laughs> แซ่บติ
ไม่ได้หา
โอ้ยมันเป็น บักเพชรยังกัดแต่เครื่องหน่วยเครื่องหน่วยแล้วก็
บริเวณได้ครับ เราบ่เห็นหมา
ปั้นข้าวให้ลูกหน่อย
เออเออ เดี๋ยว
จะตัด
ก่อนกันเลย อืม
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 พอแล้วเลย ยาบำรุงร่างกาย
อืม
สิเฮ็ดเวียกบ่ได้ล่ะ มันสิได้ไปนอนนะ
อ๋อนี่น้อย
หน่อยแล้วนี่นะ มือสวนกันอยู่
นี่แหละมันแซ่บ อือ เป็นคำนี้ไปเลย บ่เผ็ดอ่อนบ่เผ็ด
อืม หน่อยละครับ
อืม กินเลย อืมเลือดสดสด
แม่เฮ็ดให้มัน
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยพอเท่านี้เด้อ บาย
บายบาย
บายบาย พอเท่านี้แหละ
บายบาย